ล่าสุด เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ธุรกิจ ไม่ใช่
ค่อยค่อยทองนะ
ขอถามเมื่อกี้
โอเคโอเค
หนูถามมัน เมื่อกี้คือเก็บได้ทันปะคะ
อ่าได้ได้อยู่ได้อยู่โอเค
โอเค
วันนี้ดีเนาะ
วันดีๆค่ะ วันนี้เป็นวันดีๆค่ะ ก็
ค่ะ
จริงๆวันนี้ค่ะ สิบหก สิงหาเป็นวันที่ My Grand Opening นะคะสำหรับคลินิก เอ็ม บี เอส Wellness Clinic ค่ะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจใหม่ของมายเอง เพราะว่าทำจากแบบความ passion ตัวล้วนๆเลย คือมายจบโทปโท anti-aging มาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากดูแลสุขภาพในองค์รวม คือมันรู้สึกว่าหนึ่งปัญหาของเราในสมัยนี้คือการปวดเมื่อยตึงเนอะเนื่องจากหลายๆสาเหตุไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลินิกกายภาพบำบัดค่ะ ที่เราเนี่ยเน้นทั้งกายภาพแล้วก็การดูแลร่างกายองค์รวม มีการดริปวิตามินนะคะ การทำ facial treatment ด้วย แล้ววันนี้ก็จริงๆเป็นวันเกิดหนูด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ วันเกิดมายด้วย ก็แล้วเป็นฤกษ์ที่ดีด้วย แล้วก็สายมูดูมาแล้ว ก็เลยโอเคจัดรวบทีเดียวเรียกเพื่อนมาแสดงความยินดีพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ
อ่า
อืมเป็นการฉลองวันเกิดที่พิเศษมากๆเลยใช่ไหมคะวันนี้เปิดธุรกิจด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ปีนี้ก็เป็นปีที่มายได้มีโอกาสเริ่มต้นทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ธุรกิจก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งวันดีๆของมายจริง ๆ แหละ แบบอยากรวมทุกอย่างก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราลุยงานมากขึ้นจริง ๆ ในปีนี้ แล้วก็รู้สึกว่าเรา happy และมีความสุขกับมันถึงแม้จะมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างค่ะ แต่ก็พร้อมที่จะลุยต่อ
อันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วที่เราทำมาถ้าเป็นธุรกิจ
จริง ๆ ธุรกิจถ้านับจริงๆตั้งแต่เด็กๆมายเริ่มทำธุรกิจแล้วจริงๆตั้งแต่สมัยมหาลัยแล้วค่ะทำแบรนด์เสื้อผ้ากับเพื่อนขายออนไลน์ แต่ว่าถ้าอันนี้จริงๆ ในตอนนี้ปัจจุบันนอกจากจะทำมายมีแบรนด์ครีมกันแดดนะคะ แล้วก็มีแบรนด์โซชาที่ทำกับพี่การ แล้วก็อันนี้เป็นคลินิกที่เป็นสิ่งที่สามที่เป็นคลินิกกายภาพค่ะ
อืมคาดหวังเป็นยังไงบ้างกับคลินิกนี้
คาดหวัง จริงๆก็ ในอนาคตคือมองว่าเออเราอยากทำให้มันมันไปกระจายหลากหลายสาขามากขึ้น แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้จริง ๆ ก็อยากตั้งใจทำที่นี่ให้ทุกการรักษาหรือใครที่เดินเข้ามาในคลินิกของมายเนี่ยคุณแบบมีสุขภาพที่ดีขึ้น หายปวดหายเมื่อย แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งร่างกาย แล้วก็จิตใจเลย คืออยากเริ่มต้นจากที่เนี่ยดูแลลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาใช้บริการทุกคนให้ดีที่สุดก่อน ตามคอนเซ็ปต์ของมายเนื้อไม่จริงใจแล้วมายก็ใส่ใจแล้วมายก็เชื่อว่ามายอยากนำเสนอโปรแกรมที่ดีที่มีคุณภาพในราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ ซึ่งคลินิกของมายเนี่ยก็เปิดเป็นสหคลินิกนะคะ รับประกันได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นประกันสุขภาพหรือประกันกลุ่มนะคะ ก็คือสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
แต่ว่าปลอดภัยใช่ไหมทุกคนมาก็คือแบบสบายใจได้ในการมาใช้บริการ
ใช่ปลอดภัยแน่นอนมายเน้นเอาเอาตัวหนูเองเนี่ยเป็นคนแบบเราเรียนจบมาเนอะอาจารย์เราใดๆคือมายกล้าพูดเลยว่าทุกอย่างในคลินิกของมายค่อนข้างแบบทำแบบเต็มที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เราพูดยังไงเราทำแบบนั้น แล้วเครื่องมือของเราเราก็เลือกเครื่องมือที่นำเข้าจากอังกฤษนะคะ มีทั้งตัวแบบ Focused Shock Wave Ultrasound แล้วก็ตัว high laser ค่ะ แล้วก็นักกายภาพของเราก็คือนักกายภาพที่จบมาโดยตรงในการประเมิน แล้วก็ทำการรักษาในทุกๆโปรแกรมเลยค่ะ แล้วก็มีคุณหมอ anti aging นะคะ เป็น partner ของเราในคลินิกนี้ด้วยค่ะ
วันนี้ หรือยัง
มาแล้วครับก็ตอนที่เขาก่อนจะเปิดคือเขาก็มีการทดลองตัวทรีทเมนต์หลายๆอย่างแล้วก็ลองเครื่องด้วยครับผมก็ได้มาทดสอบอยู่บ่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ ไม่ไกลจากบ้านและที่ทำงานของผมที่นี่ใช่ครับ
ก็คือมาเป็นหนูทดลองให้แล้วเรียบร้อย
ก็ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดหนูทดลองเพราะว่าเรามั่นใจในตัว partner ของเขาทุกคนอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละคนที่เป็น partner ของเขาก็เป็นหมอเป็นนักกายภาพอยู่ในวงการอยู่ในสายนี้อยู่แล้วคือทุกคนมีประสบการณ์เป็นสิบปีเกือบทุกคนอยู่แล้ว ก็เหมือนได้มาลองดูได้มาลองทรีทเมนต์ใหม่ๆดูด้วยเพราะว่าเราเป็นคนที่มีปัญหากับเรื่องพวกนี้เยอะเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนค่อนข้าง extreme แล้วก็เล่นกีฬาเยอะก็จะมีปัญหาทางด้านแบบข้อต่อทางด้านเอ็นอะไรอย่างเงี้ยจะปวดจะเจ็บแบบเรื้อรังก็มาได้ที่เนี่ยแหละครับช่วยรักษาไปเยอะเลยใช่
วันนี้มาแสดงความยินดีอวยพรมายังไงบ้างคะวันนี้มีคำอะไรพิเศษไหม
ก็ ก็เอ่อก็อวยพรขอให้ ประสบความสำเร็จเพราะว่าอันนี้มันเป็นงานที่เขาตั้งใจมากๆเลยคือไม่ได้เพิ่งเริ่มทำคือ plan มานานมากๆเป็นปีแล้วก็กว่าจะก่อสร้างอีกกว่าจะรวบรวมเครื่องต่างๆที่เขาลงทุนไปเยอะเพราะว่าเครื่องหลายๆเครื่องเขา import มาจากเมืองนอกเลยแล้วเขาขายราคาแบบถูกมากผมจะบอกว่าเฮ้ยคุณคุณขายแบบนี้คุณจะคืนทุนไหมค่าเครื่องแต่ละอันเป็นล้านเนี่ยนึกออกไหมครับเขาเขาแบบใช้ใช้ของดีจริงๆแล้วก็ ก็ขออวยพรให้ให้ให้
รับก่อนรับก่อน
ให้พี่ๆช่วยด้วยกันฝากพี่ๆช่วยเนี่ยให้ให้เพื่อนให้ให้หลายๆคนเห็นได้รู้ว่ามี เอ็ม บี เอส เกิดขึ้นที่นี่เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นและเขาได้มาลองเนี่ยรับรองว่าเขาต้องติดใจแน่นอนครับใช่ ครับ
วันนี้มันเกิดใหม่ด้วยค่ะ
ครับ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้กันหรือยัง
มีครับก็ให้ ล่วงหน้าไป
ได้แล้วค่ะใช
สักพักแล้วใช่ครับแล้วก็
่
เดี๋ยวจริงๆตอนแรกก็ว่าจะพาไปทานข้าวแต่ว่าวันนี้เขายุ่งหลายๆเรื่องก็เลยเดี๋ยวรอวันที่ว่างก่อนจะได้ไปแล้วแบบไม่เครียดไม่ต้องคิดเรื่องงานใช่
ค่ะ
เรียกว่า บอกได้ไหมคะว่าของขวัญวันที่ให้ไปเป็นอะไร
ให้ให้เงินเรียบร้อย
ให้เงินที่ได้ให้ให้เงินให้เงินที่ได้จากการทำงานทั้งหมดค่ะ
ง่ายดี
ตลอดไปด้วยหลังจากนี้ด้วยไหมคะเราเล่นเราเล่น
นี่ใจใจปั้มมากเลยนะป่าเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นครับใช่ก็ทำ
ใช่ ก็เหมือน ทำด้วยกัน
ก็ทำด้วยกันทำด้วยกันก็เออ เอออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันช่วยกันใช่ใช่ใช่
คอนเทนต์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะพี่การก็บอกโอเคที่ทำมาที่แบบให้พี่การมาช่วยถ่ายในคลิปด้วยยกให้อะไรเงี้ยค่ะให้ของขวัญวันเกิด
เออ เออ
เราก็เอาเงินมาต่อเงินอีกที
หนูก็เอาเงินมาต่อเงินค่ะเอาเงินมาลงทุนตอนนี้คือบอกเลยคลินิกนี้คือลงทั้งเงินแล้วก็ลงทั้งแรง ตั้งแต่ก่อสร้างคือรับเหมาคุยเองหมดเลยอะไรเงี้ยแบบก็ โหดอยู่ค่ะแต่ก็จะเต็มที่ค่ะสู้ค่ะ
เราปลื้มไหมอะคะเงินจากเงินของเขาเขาให้เออเงินจากงานที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
ปลื้มค่ะดีค่ะจะได้ถ้าแบบว่าจะได้แบบอยากเอาไปทำอะไรก็จะได้เลือกได้ตามที่เราอยากได้เนอะซึ่งอย่างที่บอกถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็คงอาจจะเอาไปช้อปปิ้งแต่รู้สึกว่าในปีเนี้ยมันเป็นปีที่เราเติบโตแล้วรู้ว่ากว่าจะหาเงินได้มาลำบากหนูก็รู้สึกว่าเออหนูมีเก็บกับเอามาลงทุนค่ะใช่ก็ต่อยอด
เราไม่อยากได้เป็นสิ่งของหรอกครับแบบว่า
สิ่งของ
เออวันนี้วันเกิดปีนี้พี่การให้อย่างเงี้ย
อืม ไม่ค่อยคือเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆแล้วก็มีหวังอยากได้อะไรเงี้ยแต่พูดจริงๆพอมันโตขึ้นน่ะมุมมองเราเปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะแล้วแบบแค่แค่พี่การเอ้ยเดี๋ยวชวนไปทานข้าวกันไปใช้แบบ moment ด้วยกันในแบบไปการดินเนอร์อะไรเงี้ยค่ะก็ happy แล้วค่ะจริง
บอกได้ไหมคะว่าหลักเท่าไหร่
ๆหลักเท่าไหร่โอ้ย
โอ้ยไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก
นิดหน่อยค่ะ
ครับ
แต่ก็มีค่าทางใจเนาะ
ใช่มีค่าทางใจคืออย่างที่ไมค์บอกไปเนอะว่าแบบหลายๆอย่างที่แบบเหมือนเหมือนพี่การเขาทำให้หรือคอย support โดยที่เขาไม่เขาเป็นคนไม่ได้พูดเยอะแบบไม่ได้แบบพูดหวานอะไรเงี้ยแต่ว่าบางอย่างที่รู้สึกว่าอย่างวันนี้เขาก็แซวว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจำไม่ได้เขาแบบมีนัดประชุมอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายคือเขาก็ตั้งใจแล้วก็มาก่อนเวลาอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกดีแล้วตรงเนี้ยค่ะใช่
ทุกอย่างลงตัวลงตัวดีเรียบร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคบกันมา
ค่ะก็
ดีครับดีครับ
ดีค่ะ ก็
สงกรานต์เป็นไงบ้างคะความรัก
โอเคครับก็ดีครับก็สนุกดีแบบพอได้มาเจอคนที่แบบพลังเยอะ energy ล้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อ่า
อะไรที่มันล้นล้นมามันก็มาถึงเราอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกแบบ energy มี energy มีแบบ คึกคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเราก็เข้าวัยสี่สิบกว่าบางทีมันก็อาจจะ drop บ้างหลายๆอย่างพอได้เจอแบบพลังบวกเข้าไปมันก็เลยรู้สึกกลับมา active อีกครั้งก็ดีฮะ
เหมือนทำให้เด็กลงอย่างนี้ป่ะ
เด็กลงไหมคะ
ดีไหมเด็กลงไหมเด็กลงไหมครับ
อ๋อ
แล้วที่เด็กลงไม่ใช่
มาให้พี่ตอบมาดิ
เด็กลงเพราะว่ามาที่นี่ด้วยนะ
อ่า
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 ขายของ
เก่ง
มี
เก่งมาก
มีทริตมีทริตเมนด้าด้วยนะที่เนี่ยเออ
ขายของเก่งมาก
เดี๋ยวนี้พูดเก่งมากพูดเก่งกว่าไมค์แล้วไหมคะทุกคนว่า
ใช่ใช่ ก็
แสดงแสดงว่าเขามาทำให้โลกเราสดใสขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
สดใสพูดเก่งด้วยเพราะว่าเพราะว่าเขาบังคับให้ผมไลฟ์ TikTok ทุกวัน <laughs> มันก็เลยเหมือนแบบได้ฝึกวิชาไปด้วยทุกวันมันก็เลยเอ่อก็เลยทำให้พูดคล่องขึ้นแล้วกันใช่
แล้วมายนะคะเรารู้สึกว่าความนิ่งของสงกรานต์หรือความเป็นผู้ใหญ่ของเขามาเติมเต็มเรายังไงบ้าง
ค่ะ อืม โอ้พี่การจริงๆคือมันเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเราอาจเป็นคนที่แตกต่างกันแล้วมันรู้สึกว่าในส่วนพี่การคือด้วยความที่ประสบการณ์ในแบบว่าการทำงานหรือการใช้ชีวิตหลายๆอย่างเขาผ่านอะไรมาแล้วแล้วบางทีการปรึกษาที่ไม่ในมุมมองไมค์ซึ่งบางทีเป็นมุมมองเด็กและเราอาจจะแบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงทุกครั้งที่ไมค์หันไปถามพี่การมันก็จะได้คำแนะนำที่ดีแล้วไมค์ก็ยินดีรับฟังและนำมาปรับปรุงค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบธุรกิจอันนี้ก็คือปรึกษาพี่การเยอะมากเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยเราไม่เคย มีความรู้ทางด้านนี้เลยอะไรเงี้ยไมค์ก็แบบมีปรึกษาไปหรือว่าในเรื่องของการทำ marketing ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในการคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันคือเขามาสอนให้ไมค์เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็รู้จักวางแผนในการใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในทุกๆเรื่องค่ะ
ภาพอนาคตมันชัดเจนขึ้นมาด้วยเลยไหมคะเพราะว่าทุกอย่างก็เหมือนกับ
อื ม
ลงตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับไมค์คือไมค์ว่าไมค์กับยังรู้สึกคล้ายๆกันคืออย่างที่บอกเนอะเราแบบโฟกัสปัจจุบันแล้วไมค์รู้สึกว่าเฮ้ยทุกวันนี้มันมันดีมากๆที่เราได้มีโอกาสทำงานร่วมกันแล้วก็ได้มีการคุยกันในหลายๆมิติไม่ใช่แค่เรื่องของเฮ้ยความรักหรืออะไรเงี้ยคือเราได้รู้จักนิสัยกันจริงๆในอนาคตจริงๆถ้าตอบตรงๆแบบคือตอนนี้ยัง คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยไปเรื่อยๆถ้ามันดีในจังหวะที่มันใช่มันก็มีการพัฒนาไปเองแต่ไม่ได้อยู่ในความคาดหวังหรือว่าในเร็วๆนี้คงยังไม่มีค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เราอยากโฟกัสกับงานจริงๆค่ะ
แสดงว่าก็ยังไม่ถึงขั้นพาดแบบวาดภาพไว้ว่าจะเป็นเมื่อไรอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ยัง ยังเนอะ <laughs> ยัง
<laughs>
เงียบไป สงกรานต์อย่ายิ้มอย่างเดียวสงกรานต์อย่ายิ้มอย่างเดียว
ครับ <laughs>
งานต่อมา
ก็โอเคครับตอนนี้ก็คือด้วยความที่เรา มันคนละเจนนึกออกไหมครับอาจจะแบบว่า
ไม่เจนเดียวกันหรอกเนี่ย
มองเรื่อง มันอะไรนะก็มันคนละเจนอะนึกออกสิบกว่าปีอ่ะมันก็อาจจะมองภาพคนละแบบคือ
อ่า
ใน ในมุมผมคืออาจจะต้องทำแบบเรื่องที่มันเป็น อ่ารากฐานอะไรให้มันแข็งแรงก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นมันก็จะ
ตามมา
มันก็จะตามมาเองแล้วมันก็จะ มันก็จะมันก็จะนึกออกว่าพอมันมีอะไรที่เป็นที่ที่ support ที่ดีทุกอย่างมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเองเนี่ยนะครับ
อืม
ประมาณนั้น
งั้นก็รอลุ้นต่อไปเนาะ
<laughs>
ค่ะ
รอลุ้นรอลุ้นข่าวดี
ครับครับ
พี่ไมค์ขออนุญาตย้อนถามที่ออกรายการพี่นิกกี้ที่
ค่ะ อ๋อ
บอกว่าแบบ อ่าเราก็รู้พร้อมกันทุกคนกับที่มีการเปิดตัวใช่ไหม
อ่าใช่ที่พี่การไปยกป้ายในรายการพี่นิกกี้อ่ะที่บอกว่ามีแฟนหรือยัง
อ่า อ่า
อ๋อครับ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 
เพราะเราไม่เคยเหมือนเราไม่
ใช่ใช่ก็ไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ไม่ได้บอกใช่ใช่
ใช่ไม่
ยังไม่ได้บอกใคร
ครับครับ
ใช่
นะตอนนั้น
ครับ ครับ
ตอนนั้นใช่
ใช่
จริงแต่พอมันโตขึ้นนี่พี่ไม่ไม่เข้าใจตอนเด็กๆพอตอนมายี่สิบกว่าทุกอย่างมาอยากได้ มันจะมีความคาดหวังแต่พอเราถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกจริงๆว่าอย่างมายอะมายเพิ่งไปแบบเหมือนเรียนเรื่องแบบเป็นนักที่ปรึกษามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราลองมาแบ่ง part ในชีวิตของเรายังรู้เลยว่าพอมันเขียนแบ่งมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานครอบครัวหรือความรักหรือว่าจิตวิญญาณเนี้ยมายเลือกอย่างแรกที่ขึ้นมาคือการทำงานจริงๆรู้สึกว่าปีนี้มันเป็นปีของการเริ่มต้นเราอยากโฟกัสตรงนี้ปีหน้ามันจะได้มีการเติบโตแล้วในอนาคตเราก็ เมื่อถึงเวลาที่มันใช่ไม่เชื่อว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะมาเองคือเราทำวันนี้ให้มันดีที่สุดให้มันเต็มที่เราก็จะไม่เสียใจค่ะ
เห็นเห็นบอกว่าตอนนั้นไม่ได้มีการขอเป็นแฟน
ไม่ไม่มีอะไรไม่ได้ขอแต่มีการตอบใช่ไหมใช่ไหมนะไม่มีแต่ว่า
<laughs> ยังมียังมี moment นะครับแม่แม่พี่ใหม่จริงๆแบบตอนที่เขาขอเป็นแฟน
อยากมี moment ไหมหรอ ไม่ ไม่ไม่ ไม่มันเหมือนมันมันรับรู้ได้ค่ะใช่ ไม่ไม่ติดไม่เป็นไร
<laughs>
แล้วแบบนี้เราจะมีวันครบรอบกันวันไหน
เออเราเรานับวันไหนอ่ะอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมีไหม ตอนนี้เขาต้องเขาก็ต้องมีกันไม่มีเราไม่มีจริงๆเนอะ
ครับ
คือเรามีแบบระยะเวลาคร่าวๆด้วยซ้ำเราไม่ไม่ ไม่มี
ครับ
ครับ
เอาจริงอยากมีไหมกำหนดเลย
พี่เออพี่การพี่การจากมีไหม
อะไรนะครับ
พี่การจากมีไหม
อ่า
ไม่มันไม่ได้ยึดติดวันอยู่แล้วครับเราก็ดูแบบ มันจริงๆมันจะฉลองมันก็วันไหนก็ได้ที่มันแบบดูแล้วลงตัวเพราะว่าเราก็ไม่ได้ ทุกวันนี้มันก็ happy อยู่แล้วนึกออกปะอะไร อะไร moment แบบนั้นก็มันก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วอาจจะ ปรับ เรื่อยๆอยู่แล้วครับใช่
ก็คือตอนนี้ก็คือโฟกัสแค่ความสุขไปเรื่อยๆ
ครับใช่ครับใช่
ใช่จริง
หรือว่าทุกวันเป็นวันครบรอบ
ๆใช่ตอน
<laughs>
ทุกวัน <laughs> ทุกวันที่พวกเราว่างจะเป็นวันที่เราชวนกันไปทานข้าวซึ่งแบบ
ครับ
ทุกวันนี้คือคุยกันเรื่องงานแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบวันเสาร์อาทิตย์เนอะอาทิตย์หนึ่งรอบแบบไปทานข้าวด้วยกันแล้วก็จะพยายามเออวันไหนถ้ามีเวลามาชอบชวนกันไปรีวิวร้านส้มตำไง
ใช่ใช่ ครับ
อ่า
หลังๆไม่ได้ไปร้านส้มตำเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ของของพี่สงกรานต์ถ้าเกิด แผนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสไตล์นี้ยากไหม
อะไรนะครับ
แผนแผนขอแต่งงานเลย
มันยัง ก็
คิดไม่ออก
คิดยังคิดไม่ออกเลยครับต้องต้องต้องวางแผนให้ดีก่อนครับใช่ครับ
เนอะอาจจะไม่ต้องเซอร์ไพรส์เลยก็ได้ไหมว่าเดี๋ยวจุดหนึ่งมันอาจจะเออเออ
<laughs> ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รอก่อนยังโอ้ ไม่ได้คิดจริงๆค่ะ
แสดงว่าเราก็เรียบง่ายกันใช่ไหมเราไม่ต้องการความหวือหวาอะไรขนาดนั้น
ใช่มันรู้สึกว่าเรียบง่ายแต่สม่ำเสมอมันระยะยาวมันมันมีความสุขมากกว่า
อ่า
คือบางทีคนเราอ่ะมันไปอยู่บนความคาดหวัง คือเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าตอนเด็กๆเราคาดหวังทุกอย่างมันอยู่บนความคาดหวังแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือเรื่องการทำงานบางทีคาดหวังมันก็มาพร้อมความผิดหวัง ซึ่งสุดท้ายเหมือนเราอยากรู้สึกว่าอยากให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน เรารู้ว่าเราสุขเราทุกข์ยังไง สุขเราก็ไม่ต้องสุขจนเต็มที่ค่ะ เราก็สุขเรารู้อยู่ตรงนั้น เหมือนเวลาทุกข์เราก็อย่าไปจมอยู่กับมันเพราะทุกอย่างมันมีทางออกอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอนำมันเนี้ยปรับใช้ในชีวิตเรามีความสุขในแต่ละวันมันง่ายขึ้นนะแล้วความเครียด พอเราจัดการได้อะมันทำให้เรานอนหลับแล้ว
ครับ
อืม
สุขภาพเราก็ดีคือมันมีคนที่แต่มันเข้าใจนะบางคนพูดได้ให้มันพูดง่ายแต่มันทำยากแต่สุดท้าย เราลองทำดูค่ะแล้วมันมันจะเป็นความสุขที่เอ้ยมันมันเรียบง่ายแล้วมันก็อยู่แบบความไม่คาดหวังแต่มันก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สงกรานต์อยู่กับคนแบบนี้แล้วยังไงคะความสุขล้นเลยไหม
ดีครับสนุกดีครับแบบ energy เยอะดีมันก็ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวตลอดเวลาแล้วก็
เขาดู พลัง อ่า
เอ่อเขามีความแบบขยันแล้วก็ เยอะมันก็มันก็เลยทำให้เราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วตอนนี้แบบเรา ได้มาทำงานร่วมกันอีกแล้วแบบต่างคนต่าง push แบบ limit ของตัวเองตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็มีมีอรรถรสในการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่สนุกแล้วมันมี challenge ดีสนุกดีครับ
เห็นไหม
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
ได้ค่ะ ได้ค่ะ